สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนค่ะในส่วนของ macro evolution ค่ะ หรือวิวัฒนาการระดับมหภาคนะคะ วิวัฒนาการระดับมหภาคค่ะ เป็นวิวัฒนาการค่ะที่เกิดขึ้นในระดับของสปีชีส์และลำดับที่สูงขึ้นไปนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะในลักษณะและการดำรงชีวิตหลายรูปแบบ ผลต่อความหลากหลายนะคะทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งวิวัฒนาการระดับมหภาคค่ะ จะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ขึ้นมานะคะ หรือ speciation ค่ะ เรามารู้จักคำว่าความหมายของคำว่าสปีชีส์กันก่อนนะคะสปีชีส์ค่ะ ตามความหมายในเชิงของชีววิทยานะคะ สิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในสปีชีส์เดียวกันเนี่ย เขาจะต้องสามารถผสมพันธุ์กันเองได้ และให้กำเนิดลูกหลานที่มีความแข็งแรงได้ อันนี้เขาบอกว่าถ้ามันอยู่ในสปีชีส์เดียวกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตคนละสปีชีส์เป็นคนละสปีชีส์กันค่ะ ก็จะไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้ หรือถ้าผสมพันธุ์กันได้ค่ะ ก็จะได้ลูกที่ไม่แข็งแรงและเป็นหมันนะคะ เรามาดูซิว่าเฮ้ยนักเรียนเห็นคำนี้ไหมถ้าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันอยู่คนละสปีชีส์ไม่สามารถผสมข้ามพันธุ์กันได้ดังนั้นค่ะนักเรียนคะสิ่งมีชีวิตค่ะ เขาก็เลยมีกลไกการแยกกันทางการสืบพันธุ์นะคะเพื่อป้องกันการผสมข้ามสายพันธุ์ หรือผสมข้ามสปีชีส์นะคะ กลไกการแยกกันทางการสืบพันธุ์ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยก่อนระยะไซโกตและหลังระยะไซโกตค่ะ ก่อนระยะไซโกตนะคะ1ค่ะ habitat isolation หนึ่งเลย barrier แรกนะคะก็คือที่อยู่ที่อยู่เนี่ยนะคะมีกบป่ากับกบ bullfrog นะคะสองกบเนี้ยที่อยู่มันแตกต่างกันค่ะ พอที่อยู่แตกต่างกันกบ 2 ตัวนี้ก็จะไม่สามารถเจอกันได้นั่นเองนะคะ อันที่ 2 ค่ะ behavioral isolation ค่ะ เป็นในส่วนของพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสี ถ้าเกิดว่าเราลองเบิ่งกบทั้ง 2 ตัวนี้ค่ะบ้านเรียกกบเนาะมันคือเขียดเนาะนักเรียนเนาะนี่ 2 ตัวนี้ค่ะนักเรียนคะรูปร่างหน้าตาคล้ายกันมาก ๆ เลยนะคะจนเราคิดว่ามันคือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน แต่ว่าพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีจะไม่เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าอันนี้จะเป็นคลื่นเสียงร้องของกบอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นคลื่นเสียงร้องของกบทางด้านบนคลื่นเสียงร้องเนี่ยค่ะนักเรียนคะมันเป็นพฤติกรรมของการเกี้ยวพาราสีต่างกันและก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะผสมกันได้ อันที่ 3 ค่ะ temporal isolation temporal isolation ค่ะ หรือช่วงเวลาในการผสมพันธุ์ ช่วงเวลากบแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็มีช่วงเวลาแตกต่างกันนะคะ Wood frog Wood frog ค่ะ จะอยู่ในช่วงของเมษายนนะคะ Pickerel ก็จะอยู่ในช่วงของพฤษภา Tree frog ค่ะ จะอยู่ในช่วงมิถุนาและ Blue frog จะอยู่ในช่วงกรกฎานะคะ ดังนั้นค่ะ ด้วยความที่ช่วงเวลาในการผสมพันธุ์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้กบเหล่านี้ค่ะ ไม่สามารถผสมข้ามสปีชีส์กันได้ แต่สมมุติว่า barrier ทั้งหมดค่ะ ไม่สามารถเกิดการผสมพันธุ์กันละก็ยังมี isolation ถัดไปนะคะ เป็น mechanical กับ gametic ค่ะ mechanical นะคะ หรือว่าโครงสร้างของอวัยวะสืบพันธุ์ โครงสร้างของอวัยวะสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตอันนี้ค่ะ ก็จะมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่าง <laughs> นะคะ สิ่งมีชีวิตค่ะ อย่างเช่น สุนัขกับแมวนักเรียนคะ สุนัขกับแมวอ๋อก็แตกต่างกันแล้วเนาะ โครงสร้างของอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยแตกต่างกันแล้วนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียน gametic isolation gametic isolation ค่ะ หรือสรีรวิทยาของเซลล์สืบพันธุ์ 2 ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะปล่อย purple sea อันนี้นะคะ เป็นเม่นทะเลสีม่วงกับเม่นทะเลสีแดง โอ้เขาก็จะปล่อยสเปิร์มไปค่ะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสเปิร์มของ purple ก็ไม่สามารถที่จะเจาะของ red ได้ และสเปิร์มของ red ก็ไม่สามารถที่จะไปเจาะของ Purple ได้นะคะ ดังนั้นค่ะ สเปิร์มกับไข่ก็เลยไม่ได้ปฏิสนธิกันค่ะ สมมุตินะคะผ่าน barrier นี้มาและผ่าน mechanical ผ่าน gametic ค่ะ ทะลุต่อไปค่ะถึงการปฏิสนธินะคะ การปฏิสนธิค่ะ ถ้าเกิดการปฏิสนธิและก็จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ 1 ค่ะ ลูกผสมตายก่อนถึงวัยเจริญพันธุ์ถามว่าสิ่งมีชีวิตคนละสปีชีส์ผสมพันธุ์กันแล้ว เกิดการปฏิสนธิกันแล้วค่ะ เกิดลูกออกมา แต่ลูกผสมเนี่ยอาจจะถึงตายก่อนวัยเจริญพันธุ์นะคะ 2 ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ลูกผสมเป็นหมัน ในกรณีของ donkey อ๋อของลานะคะ ลากับม้า ลากับม้าค่ะ กลายมาเป็นล่อ ลากับม้าเป็นสิ่งมีชีวิตคนละสปีชีส์กันค่ะ แต่เมื่อผสมพันธุ์กันเอ้าโคก็มีลูกได้นี่ แต่ลูกเป็นทำไมจ๊ะ เป็นหมัน ล่อเป็นหมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันลูกผสมเป็นหมัน ต่อมาสุดท้ายค่ะเป็น Hybrid Breakdown นั่นก็คือว่าถ้าพ่อแม่ผสมพันธุ์กัน โอเค รุ่น F1 เจริญได้ แต่ถ้าเอา F1 ค่ะ ถ้าเป็นมาต่อมา F2 ค่ะ ก็จะอ่อนแอและเป็นหมันแล้วก็ไม่สามารถให้ ลูกหลานต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตใดนะคะสามารถผ่าน barrier นี้ได้ก็สืบพันธุ์และให้กำเนิดลูกหลานได้อย่างเป็นปกตินั่นเองค่ะ การเกิดสปีชีส์ใหม่นะคะจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันค่ะ อันที่ 1 ค่ะ anagenesis นะคะแล้วก็อันที่ 2 cladogenesis 2 ประเภทนี้แตกต่างกันอย่างไร anagenesis ค่ะ เราจะเรียกว่าวิวัฒนาการสายตรง สายตรงค่ะจาก A จากตัวนี้ไปตัวนี้เลยสายตรงนะคะ แต่ถ้าเป็น cladogenesis ค่ะ จะมีการแตกแขนงนะคะ จะมีการแตกแขนง อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง anagenesis และ cladogenesis ค่ะ ana สายตรง ส่วน clado แตกแขนงค่ะ cladogenesis เนี่ยแบบแตกแขนงก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันค่ะ เป็น allopatric กับ sympatric นะคะ ถ้าของ allopatric เรามาดู allopatric ค่ะ เป็นการแบ่งแยกกลุ่มย่อยเนื่องจากสิ่งกีดขวางทางภูมิศาสตร์ มันมีสิ่งกีดขวางทางภูมิศาสตร์เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำทิวเขาหรือว่าทะเลทำให้ประชากรทั้งสองกลุ่มนี้มันไม่มีการถ่ายทอดยีน ไม่มีการถ่ายเทยีน สมมุติว่านี่คือประชากรเป็นประชากร A นะคะ เป็นประชากร A ค่ะ มีสิ่งกีดขวางเข้ามาขวางระหว่างเราทั้งคู่ เป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ แต่มีเงื่อนไขหนึ่งอย่างนะ A กับอ๋อฝั่งสองฝั่งเนี้ยเขาจะต้องไม่มีการถ่ายเทเคลื่อนย้ายยีนนะคะ ไม่มีการถ่ายเทเคลื่อนย้ายยีนเนาะ ก็เลย A เนี่ยสืบพันธุ์อยู่แค่ A ค่ะ และฝั่งนี้ก็สืบพันธุ์อยู่แค่ฝั่งนี้นะคะ ก็กลายมาเป็นสปีชีส์ B อันนี้ก็จะเป็น allopatric ค่ะ ซึ่ง allopatric เนี่ยเรามาดูอันนี้เป็นตัวอย่างได้นะคะ ตอนแรกเลยค่ะเขาเป็นประชากรกลุ่มเดียวกัน จากนั้นเกิดสิ่งกีดขวางทางภูมิศาสตร์ทำให้ประชากร 2 ประชากรเนี้ยมันแยกออกจากกันนะคะ ประชากรสีแดงค่ะ ก็ทำไมคะ ผสมแต่แดง ประชากรสีเหลืองก็ผสมผสมผสมแต่เหลืองนะคะ แล้วก็ผ่านเวลามาค่ะ เมื่อสิ่งกีดขวางอันนี้มันลดน้อยลงเป็นไงจ๊ะ ประชากรทั้งสองกลุ่มนี้ก็ไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ งั้นก็แสดงว่าประชากรทั้งสองกลุ่มนี้เป็นสิ่งมีชีวิตคนละชนิดนะคะ ยกตัวอย่างค่ะก็จะเป็นในส่วนของกระรอกนะคะมีทั้งฝั่งเหนือและกระรอกฝั่งใต้ ในสมัยก่อนนู่นนะคะเขาสันนิษฐานกันค่ะว่ากระรอกทั้งสองฝั่งเนี้ยมันเคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสปีชีส์เดียวกันมาก่อน จากนั้นค่ะเกิดหุบเหวนะคะเกิดหุบเหวค่ะทำให้ประชากรฝั่งเหนือก็ผสมอยู่แต่ฝั่งเหนือ ประชากรฝั่งใต้ก็ผสมอยู่ประชากรฝั่งใต้ ทั้งสองฝั่งไม่มีโอกาสในการถ่ายเทเคลื่อนย้ายยีน ไม่มีโอกาสในการผสมข้ามฝั่งกันนะคะทำให้เมื่อเวลาถัดไปค่ะ กลายเป็นกระรอกฝั่งเหนือและกระรอกฝั่งใต้เด้อจ้า อันต่อมาค่ะ sympatric sympatric ค่ะ มันจะมีอยู่ในเขตภูมิศาสตร์เดียวกันนะคะ เขตภูมิศาสตร์เดียวกันค่ะ อันนี้ไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรเลยนะคะ แต่สามารถที่จะเกิดสปีชีส์ใหม่ได้ ยกตัวอย่างค่ะ ในกลุ่มปลาทะเลนะคะ กลุ่มปลาหมอค่ะในทะเลสาบวิกตอเรีย ตอนแรกเนี่ยนะคะก็คือว่าจากกลุ่มเล็กๆ มันก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าแต่ละกลุ่มมันกินอาหารที่มันแตกต่างกันออกไปค่ะ บางกลุ่มกินสารอินทรีย์ในโคลน บางกลุ่มกินใบไม้ บางกลุ่มกินสาหร่าย หรือบางกลุ่มกินเปลือกหอย จากนั้นเวลาที่เขาเนี่ยจะผสมพันธุ์ เขาจะเลือกเฉพาะกลุ่มเดียวกัน กลุ่มที่กินเดียวกัน ฉันกินใบไม้ ฉันก็จะผสมที่กินใบไม้ กินสาหร่ายก็ผสมอยู่ที่กินสาหร่ายนะคะทำให้เกิดเป็นสปีชีส์เล็กสปีชีส์น้อยออกมาค่ะ อันต่อมานะคะ อันนี้ก็จบค่ะในส่วนของสายการเกิดวิวัฒนาการนะคะ pattern of evolution บ้างนะคะ evolution ค่ะนักเรียนคะจะมีอยู่ 5 pattern หลักๆ ด้วยกันนะคะ pattern ที่ 1 ค่ะเป็นของ divergent นะคะ divergent แยกเป็น 2 นักเรียนเห็นไหมเขาก็จะแยกออกเป็น 2 นะคะ บรรพบุรุษเดียวกันค่ะ แล้วก็ทีนี้นะคะก็แยกออกมาเป็นสปีชีส์ A และสปีชีส์ B ค่ะ อันต่อมานะคะ parallel evolution อันนี้ parallel evolution ค่ะ เราเนี่ยมีบรรพบุรุษเดียวกัน มีบรรพบุรุษเดียวกันค่ะ และแยกออกเป็น 2 สปีชีส์ด้วยกัน มีสปีชีส์ A และก็สปีชีส์ B นะคะอ่ะยกตัวอย่างค่ะ เป็นอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเป็น parallel แบบนี้เนาะ ก็จะมี marsupial mouse และก็ mouse ธรรมดา หนูเมาส์แล้วก็หนูมีกระเป๋าหน้าท้องนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นไงคะ คล้ายกันเหมือนกันค่ะ และก็ที่สำคัญอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คล้ายกันนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่คู่เนาะเขาก็จะมีคู่ของเขาอยู่ค่ะ ที่เป็น parallel ค่ะ อันต่อมา adaptive ค่ะ เกิดขึ้นจากสปีชีส์เดียวกันนะคะ แล้วก็แตกแขนงค่ะเป็น B C D และ E เนื่องจากว่าสิ่งแวดล้อมแตกต่างกัน อย่างเช่นตัวนี้นะคะเป็นทรัพยากรค่ะ อาหาร อาหารแตกต่างกันนะคะทำให้นกฟินบนหมู่เกาะกาลาปากอสนะคะ มีมากถึง 14 แบบ เสียงดังมากจ้าเด็กแว้นนะคะอ่ะก็เลยมีมากถึง 14 แบบนะคะ ต่อมาค่ะ co-evolution co-evolution ค่ะ จะเป็นวิวัฒนาการที่ร่วมกันยังไงยังไง ยกตัวอย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่กินน้ำหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของดอกไม้ เป็นไงจ๊ะ แมลงตัวนี้กินน้ำหวาน อุ้ยฉันขอกินหน่อย เออ ก็กินกินไปนะคะ ดอกไม้ยอมไหมดอกไม้ไม่ยอม ดอกไม้ก็เลยบอกว่า ฉันไปแล้วเพื่อที่จะไม่ให้สูญเสียมากนะคะ จากนั้นค่ะ อุ้ยแมลงยอมไหมล่ะ แมลง อุ้ยฉันไม่ถึง ฉันไม่ยอม ฉันก็วิวัฒนาการค่ะ ให้งวงฉันค่ะ ยาวขึ้น อันนี้ต้นไม้ ดอกไม้ไม่ยอม อันนี้ก็ทำไมคะ ยาวขึ้น อันนี้ทำไมคะป๊าดไปอีกค่ะ ตัวนี้ทำไมคะ ไม่ยอมยาวขึ้นค่ะ ยาวไปยาวไปจนทำไมคะ โอ้โหนักเรียนคะ เรื่องนี้มันจะไปจบตรงไหนนะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่า co-evolution ค่ะ อันต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะ ในส่วนของตัวนี้เป็นยังไงจ๊ะ อันนี้คือปู ปูสมัยแรกค่ะ กินอะไรคะ กินหอยตัวนี้เป็นอาหารนะคะ และปูนะหอยบอกหอยไม่ยอม หอยไม่ยอม หอยจะปูกินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ หอยก็เลยมีหนามขึ้นเพื่อให้ปูกินน้อยลง ปูยอมไหมล่ะ ปูไม่ยอม ปูบอกว่าไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ฉันต้องได้กินนะคะ ทีนี้กล้ามก็เลยใหญ่ขึ้น หอยยอมไหม หอยไม่ยอมค่ะ ปูทำไมคะ ปูไปยิมค่ะ ไปทำไมคะ ไปทำให้กล้ามตัวเองใหญ่ขึ้นค่ะเรียนออกไม่ใช่นะคะ ก็ทำให้กล้ามตัวเองค่ะใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้กินอะไรจ๊ะ ได้กินหอยตัวนี้นั่นเองค่ะ และต่อมานะคะเป็น convergent ค่ะ convergent ค่ะ มันเป็นแบบลู่เข้า ลู่เข้าก็คือว่าเฮ้ย คนละสปีชีไม่ใช่ คนละบรรพบุรุษเลยบรรพบุรุษเนี่ยต่างกัน บรรพบุรุษต่างกันค่ะ แต่อยู่ในสิ่งแวดล้อมคล้ายๆกัน มันก็เลยเป็นแบบลู่เข้านะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ baby ชื่อดืดดืดดืดนะคะ อันนี้เป็นอะไรนะ <laughs> เป็นฉลามนะคะ ฉลามก็เป็นปลาเนาะ แล้วก็ต่อมาค่ะ reptile อันนี้เป็นไดโนเสาร์นะคะ ชนิดหนึ่งเป็นไง รูปร่างคล้ายกับฉลาม ส่วนตัวนี้ค่ะโลมาของเรานะคะ เป็น mammal หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ เป็นไงจ๊ะ รูปร่างทั้ง 3 อันนี้คล้ายกัน แต่ต้นกำเนิดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อันนี้เป็นปลา เป็นสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็เป็น mammal ค่ะ แต่เขามีลักษณะที่มันคล้ายคลึงกันนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ในสภาวะเดียวกันนั่นเองค่ะตัวนี้ก็จะเป็นของ convergent นะคะ pattern of evolution ค่ะ ของเราก็จบอยู่ตรงนี้นะคะ หลักฐานทางวิวัฒนาการนะคะ หลักฐานที่ 1 ค่ะ ซึ่งเป็นหลักฐานที่พวกเราคุ้นเคยกันดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ fossil evidence ค่ะ หลักฐานทางซากดึกดำบรรพ์นะคะ เรื่องน่ารู้ของฟอสซิลค่ะ ฟอสซิลเนี่ยหรือว่าซากดึกดำบรรพ์นะคะ มันก็คือซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตค่ะ ที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยาและถูกเก็บรักษาไว้ในชั้นหินนะคะ ประเภทของฟอสซิลบ้าง มีทั้งฟอสซิลสัตว์ ฟอสซิลพืช และฟอสซิลร่องรอยค่ะ ประเภทของการเกิดฟอสซิลนะคะ มีทั้งซากกลายเป็นหินค่ะ รอยพิมพ์ รูปหล่อ คาร์บอนฟิล์ม ร่องรอยกลายเป็นหิน และการคงสภาพ ฟอสซิลมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ช่วยบ่งบอกถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันนะคะ เป็นหลักฐานทางการเปลี่ยนแปลงและช่วยให้เข้าใจสภาพแวดล้อมในอดีตมากขึ้นค่ะ หลักฐานที่สมบูรณ์ที่สุด เราจะบอกเป็นหลักฐานทางวิวัฒนาการที่สมบูรณ์มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือวิวัฒนาการของขาม้าค่ะ ตัวนี้นะคะ 60 ล้านปีก่อนยุคปัจจุบันค่ะ บรรพบุรุษของม้านะคะ ก็จะมีระยางเนาะอยู่ที่ 5 นิ้วด้วยกันค่ะ เมื่อ 40 ล้านปีก่อนค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ ซึ่งตรงกลางจะมีขนาดที่มันใหญ่ เราจะเห็นได้ว่าระยางทางด้านข้างค่ะ มันเริ่มที่จะลดรูปขึ้นไป ลดรูปไปนะคะ ต่อมาค่ะ 30 ล้านปีก่อนยุคปัจจุบันค่ะ ก็ม้าก็อยู่ที่ความสูง 1 เมตรนะคะ บริเวณเท้าค่ะ บริเวณทางด้านนี้ก็มีการลดรูปไปเรื่อยๆนะคะ และสุดท้ายค่ะ 10 ล้านปีก่อนยุคปัจจุบันค่ะ ตัวนี้ก็ลดรูปอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ และ 1 ล้านปีก่อนยุคปัจจุบันนะคะ ความสูงของม้าค่ะ เพิ่มขึ้นเป็น 1.6 เมตร ก็เลยมีข้อสันนิษฐานกันว่า ม้าที่วิ่งเร็วนะคะ เหตุที่ม้าวิ่งเร็วเนี่ย เนื่องจากแต่ก่อนก็วิ่งแบบธรรมดาเนี่ยแหละค่ะนะคะ ทีนี้น่าจะเจอผู้ล่าค่ะ ก็เลยทำให้ม้าเนี่ยต้องวิ่งเร็ว และการวิ่งเร็วของม้านะคะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมมันลดรูปไปนะคะ ก็จะทำให้ม้าเนี่ยวิ่งได้เร็วนั่นเองค่ะ หลักฐานชิ้นนี้นะคะ เป็นหลักฐานที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ของหมาของสิ่งมีชีวิตมากกว่า ซึ่งถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยก็จะไม่สมบูรณ์เท่ากับของม้านะคะ การหาอายุของซากดึกดำบรรพ์ค่ะ จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ อายุเปรียบเทียบกับอายุสมบูรณ์ อายุเปรียบเทียบนะคะเราก็จะเทียบกับ geological time scale ค่ะ โดยตะกอนหินนะคะเขาก็จะเรียงเป็นลำดับชั้นการทับถมนะคะ ถ้าเกิดว่าเก่าเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านล่าง ส่วนใหม่ก็จะอยู่ทางด้านบนค่ะ เราก็สามารถที่จะกำหนดอายุคร่าวๆของซากดึกดำบรรพ์ในแต่ละชั้นหินได้ การหาอายุที่ 2 ค่ะ เป็นอายุสมบูรณ์นะคะ ใช้การคำนวณครึ่งชีวิตของธาตุกัมมันตรังสีค่ะ มีทั้งคาร์บอน 14 โพแทสเซียม 40 เรเดียม 226 และยูเรเนียม 238 ตัวอย่างของฟอสซิลนะคะ dinosaur footprint ค่ะ แล้วก็มี Devonian tree fern นะคะ เป็นเฟิร์นที่อยู่ในยุคของ Devonian เนาะ แล้วก็มีไทโลไบต์ด้วยค่ะ แล้วก็มี bat fossil ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะที่มีรูปร่างหน้าตาไม่แตกต่างจากบรรพบุรุษของเขาเลยนะคะเราก็จะเรียกว่า living fossil ค่ะ ตัวที่ 1 ค่ะปลาซิลิแคนค่ะ เป็นไงคะ ในปัจจุบันกับซากดึกดำบรรพ์ที่พบเนี่ยก็มีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายๆกันนะเหมือนกันเลย ต่อมาค่ะเป็นแปะก๊วยนะคะ และอันนี้ก็เป็นไวทนอยต่อมานะคะก็เป็นจระเข้กับแมงดาค่ะ สิ่งมีชีวิตพวกนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาไม่ได้ต่างไปจากบรรพบุรุษค่ะ เราก็เลยเรียกว่าเป็นพวก living fossil นะคะ อันที่2ค่ะเป็นหลักฐานต่อมานะคะเป็น comparative anatomy ค่ะ comparative anatomy แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันค่ะ ก็คือ homologous กับ analogous ค่ะ homo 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 นั้นแปลว่าเหมือนอะไรเหมือน เฮ้ย เหมือนตรงไหนนะคะ homologous structure ค่ะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างมีมนุษย์ มีค้างคาว มีแมว และมีวาฬ เหมือนตรงไหน เหมือนตรงไหนก่อน สิ่งมีชีวิตพวกนี้นะคะ นักเรียนคะไป เหมือนตรงไหน เหมือนตรงไหน โครงสร้างจุดกำเนิดเขาเหมือนกันนั่นเองค่ะ แต่หน้าที่มันต่างกันเนาะ อย่างเช่นค่ะ แขนของมนุษย์ ขาของแมว ครีบของวาฬและปีกของแบท เป็นไง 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 จุดกำเนิดต่างกัน เราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของกระดูกเนี่ยก็จะเหมือนกันนะคะ แต่จุดกำเนิดเหมือนกัน แต่หน้าที่ต่างกัน อันที่ 2 ค่ะ analogous structure analogous structure ค่ะ ปีกของนกกับปีกของแมลงนะคะ ซึ่งปีกของอันนี้ปีกของอะไรนะ ปีกของค้างคาวนะคะกับปีกของแมลงก็เป็น analogous structure เหมือนกัน สรุปแล้วค่ะ homologous structure กับ analogous structure เนี่ยมันต่างกันอย่างไรล่ะ ถ้า Analogous structure นะคะ analogous structure เนาะ อย่างเช่นค่ะ อันนี้เป็นปลา อันนี้เป็น bird และอันนี้เป็น mammal นะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ เอาไว้สำหรับในการว่ายน้ำ ช่วยในเรื่องของการว่ายน้ำ จุดกำเนิดต่างกัน แต่หน้าที่เหมือนกัน ซึ่งมันจะตรงข้ามค่ะกับ homologous structure นะคะ homologous structure ค่ะ จุดกำเนิดเหมือนกันแต่หน้าที่ต่างกัน เออ นี่คือความแตกต่างของ homologous และ analogous ค่ะ comparative embryo นะคะ เป็น embryo เปรียบเทียบเนาะ สิ่งมีชีวิตค่ะ เป็นไงคะ ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ก็จะใช้ในการเปรียบเทียบ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงยุคแรกทำไมจ๊ะ โอ้โห เป็นตัวอ่อนรูปร่างเหมือนกันเลยค่ะ แทบแยกไม่ออกสิ่งมีชีวิตไหนเป็นสิ่งมีชีวิตไหนเลยเนาะ จากนั้นค่ะ อันต่อมา เฮ้ย เริ่มแยกออกแล้วนิดนึง เริ่มแยกออกแล้วนิดนึงนะคะ อันนี้ออกนะคะ มีปลากับสลาแมนเดอร์เนาะ พวกนี้ตัวไร <laughs> ไม่รู้ค่ะ รูปร่างหน้าตาเขาคล้ายกันนะคะ และแช่แดมสุดท้ายค่ะ เห็นไหมก็จะเป็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ comparative ของ embryo นะคะ comparative ของ embryo เนี่ยเขาได้กล่าวไว้ว่า สิ่งมีชีวิตที่มีรูปแบบในการพัฒนา embryo คล้ายกัน และยังคงปรากฏในระยะเต็มวัย อาจมีวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษเดียวกันนะคะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอันค่ะ หลักฐานเปรียบเทียบทางชีววิทยาการเจริญของ embryo อ่ะและถ้าเกิดว่าเป็นของพวกแมลงบ้างนะคะ เรากับแมลงนี่แตกต่างกันเลยนะคะนักเรียนคะลองดูตัวอ่อนของแมลงแม่เจ้า ไม่เหมือนกับของเรานะคะ เห็นไหมระยะตัวอ่อนระยะ embryo อย่างเงี้ยนักเรียนคะระยะตัวอ่อนมันต่างกันค่ะ เราก็เลยบอกได้ว่า ถ้ามีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกันก็จะมีบรรพบุรุษอาจจะมาจากบรรพบุรุษเดียวกันก็ได้ค่ะ อันนี้ตัวต่อไปนะคะ molecular biology ค่ะ molecular biology ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบนะคะ กรดอะมิโนค่ะหนึ่งเลยค่ะ มนุษย์เป็นศูนย์ก็คือเราเนี่ยจะเปรียบเทียบโดยมนุษย์เนาะ ลิงซีลัสล่ะคะ แตกต่างจากมนุษย์อยู่ที่ 8 นะคะ อันนี้รูปร่างของลิงซีลัสค่ะ ต่อมาหนูค่ะกรดอะมิโนแตกต่างกันที่ 27 ไก่อยู่ที่ 42 กบอยู่ที่ 67 และปลาปากกลมอยู่ที่ 125เล่เคยเห็นปลาปากกลมไหมปลาปากกลมเจ๊ดำนะคะ ขอบคุณที่เราไม่เหมือนปลาปากกลมนะคะ อันนี้เป็นปลาปากกลมค่ะ ถือว่าเป็นปรสิตของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำเนาะ อันนี้เป็นปลานะคะ จากนั้นค่ะเขาก็จะนำมาใส่ใน ตัวนี้นะคะก็จะเอามาได้เนาะวงวานค่ะก็จะมีความใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดนะคะและก็สุดท้ายค่ะเป็นหลักฐานทางชีวภูมิศาสตร์ค่ะเขาก็ได้กล่าวว่านักวิทยาศาสตร์พบว่าในอดีตเนี่ยเคยเป็นพื้นแผ่นเดียวกันมาก่อนนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกค่ะทำให้สิ่งมีชีวิตที่มันเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยถูกแยกออกจากกันตามสภาพภูมิศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปเขาก็เลยยกตัวอย่างค่ะในส่วนของนกฟินที่เกาะกาลาปากอสนะคะจากตอนแรกค่ะเป็นไงคะอยู่ที่ South America อยู่ที่แผ่นดินใหญ่มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะจากนั้นค่ะมันได้มาที่เกาะกาลาปากอสนะคะจากเกาะกาลาปากอสค่ะและก็ย้ายไปที่เกาะที่2อันนี้คือเกาะที่1และย้ายมาเกาะที่2นะคะเกาะที่1ก็สืบพันธุ์แต่เกาะที่1ค่ะเกาะที่2ก็สืบพันธุ์แต่เกาะที่2นะคะทำให้เกาะที่1ก็เป็นสปีชีส์ A และเกาะที่2ก็กลายมาเป็นสปีชีส์ B นะคะเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมเนี้ยมันต่างกันค่ะสิ่งมีชีวิตก็เลยมีการปรับตัวนะคะเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นๆและเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมานะคะ